อานนท์ บัดนี้โรคในกายเรา เริ่มกำเริบหนักขึ้นมาอีกแล้ว จงรีบเดินทางไปยังเมืองกุสินารากันเถิด เราจะปรินิพพานที่เมืองนั้น อานนท์ แวะพักใต้ร่มไม้นี้สักครู่ แล้วช่วยไปตักน้ำมาให้เราดื่มสักหน่อยเถิด
กองเกวียนจำนวนมากเพิ่งจะข้ามผ่านไป หนำซ้ำ แม่น้ำนี้เริ่มจะลดแห้งลง ทำให้น้ำขุ่นข้น ไม่ควรจะเป็นน้ำเสวย แม่น้ำกกุธานทีห่างจากนี่ไม่ไกลนัก มีน้ำใสเย็น ขอเสด็จไปเสวยและสรงน้ำที่นั่นเถิด แม้เราจะทัดทานว่าน้ำขุ่นข้นเสวยไม่ได้อย่างไร แต่พระพุทธองค์ยังยืนยันจะเสวย พระพุทธองค์ทำอย่างนี้ต้องมีเหตุผลอย่างแน่นอน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ทรงกระหาย และขอน้ำเสวยระหว่างทางที่ยังไม่ถึงที่พัก โอ้ พุทธานุภาพนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก